เริ่มต้นด้วยหญ้าเนเปียครับโยนเข้าไปเลยครับ ได้เลยครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวกากน้ำตาลนะครับ ไอ้ที่มันเป็นก้อนครับตัวนี้ก็นะโยนมาไม่ต้องไปทีใส่โยนเข้าไปอย่างเดียว เทพรวดเลยครับ มันมีถุงถุงหล่นไปนี่จบเลย ครับอาหารตัวที่มันฟุ้งหรือเบาเนี้ยควรจะใส่สุดท้ายครับกระจายทั่วกัน ดูครับ ละเอียดทุกขั้นตอนครับยับ เดี๋ยวเราลองดูครับว่าคันนี้มันคงกินไม่เหลือแล้วครับไม่มีเศษอะไรให้เหลือแล้ว คือเมื่อก่อนมันจะเหลือเป็นต้นเป็น กินแต่ยอดอ่อนนะอันนี้มันซัดทั้งเตียนหมดนะครับโอเคครับวันนี้น่าจะพอใจอยู่นะ โอเคครับ